ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่ห้าสิบเอ็ด สูญหาย สัญลักษณ์ล่ะสัญลักษณ์ที่ฉันทำไว้เมื่อครู่อยู่ไหน ซูหลี่เดินวนรอบต้นไม้และเริ่มมองหาเครื่องหมายที่เธอทำไว้ก่อนหน้านี้เธอค้นหาต้นไม้ใกล้เคียงทั้งหมดแต่ไม่มีเครื่องหมายแม้แต่เครื่องหมายเดียว ซูหลี่เริ่มเดินหาสัญลักษณ์ที่เธอเคยทำไว้รอบๆต้นไม้แต่กลับไม่พบสัญลักษณ์ใดๆเลยแม้จะหาจนทั่วต้นไม้รอบๆแล้วก็ตาม หรือว่าเมื่อครู่ทุกอย่างเป็นแค่ความฝันเธออาจไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้จริงๆเพื่อยืนยันว่าเธอไม่ได้คิดไปเองซูหลี่ก้มมองเครื่องมือในมือที่ใช้ทำสัญลักษณ์เมื่อครู่ สัญลักษณ์ที่เธอทำไว้นั้นมีอยู่จริงแต่ตอนนี้มันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย หรือว่าเธอเจอผีเข้าแล้ว ทันใดนั้นลมวูบหนึ่งก็พัดผ่านมาทำให้ซูหลี่รู้สึกหนาวเธออดไม่ได้ที่จะถูแขนตัวเองเพื่อไล่ความหนาวเธอนึกถึงคำพูดหนึ่งที่ว่า กลางวันห้ามพูดถึงคนกลางคืนห้ามพูดถึงผีแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลากลางคืนนี่นา ซูหลี่จึงเริ่มท่องบทสวดมนต์ในใจหวังว่าจะช่วยปลอบใจตัวเองได้บ้าง ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วถ้าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าป่าลึกนี้ก็จะยิ่งน่ากลัวมากขึ้น ที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายยิ่งไปกว่านั้นเหอยูเฟิงตอนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสบนตัวเขายังมีกลิ่นคาวเลือดที่สามารถดึงดูดสัตว์ร้ายมาได้ง่ายๆถ้าพวกเธอไม่สามารถลงจากเขาได้ทันเวลาสถานการณ์จะยิ่งยากลำบากกว่าตอนนี้มาก ซูหลี่เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าฟ้าดินช่างเล่นตลกจริงๆเธอนวดขมับตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตเธอไม่เคยมีเซนส์เรื่องทิศทางเลยโดยเฉพาะในป่าลึกที่ไม่มีลักษณะเด่นอะไร ตอนนี้เธอมองไปทางไหนก็รู้สึกเหมือนกันไปหมด เหอยูเฟิงตื่นสิเราหลงทางแล้วซูหลี่เดินเข้าไปสะกิดเหอยูเฟิง ถึงเธอจะหลงทางแต่เหอยูเฟิงเข้าล่าป่าสัตว์มาหลายปีเขาน่าจะคุ้นเคยกับเส้นทางในป่าลึกถ้าเขาช่วยชี้ทางให้น่าจะพอพาพวกเราลงจากเขาได้อย่างปลอดภัย เหอยูเฟิงเหอยูเฟิง ซูหลี่พบว่าเหอยูเฟิงเริ่มมีไข้สูงไม่ว่าจะเรียกเขายังไงก็ไม่ยอมตื่นเธอมองดูบาดแผลของเขาเนื่องจากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีตอนนี้แผลเริ่มมีหนองแล้ว ซูหลี่รู้สึกปวดหัวมากกว่าเดิมแม้ว่าเธอจะพยายามรักษาบาดแผลของเหอยูเฟิงไปแล้วและให้เขาเคี้ยวสมุนไพรลดการอักเสบไปบ้างเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้แต่ตอนนี้เงื่อนไขไม่เอื้ออำนวย แถมบาดแผลของเหอยูเฟิงเป็นบาดแผลจากการตกลงมาซึ่งจำเป็นต้องผ่าตัดและพักฟื้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะทำการผ่าตัดสภาพแวดล้อมก็ไม่เอื้ออำนวยและอุปกรณ์ต่างๆก็ไม่พร้อมหากผ่าตัดไปโดยไม่ระวังสถานการณ์ของเขาอาจแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ ทำไมช่วงนี้ถึงรู้สึกเหมือนกำลังผจญภัยในเส้นทางที่ยากลำบากอยู่บ่อยๆกันนะซูหลี่บ่นเบาๆกับตัวเอง เมื่อวานเด็กสองคนก็มีไข้วันนี้พ่อของพวกเขาก็มีไข้นี่มันจะไม่ให้คนได้พักกันบ้างหรือยังไง ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือรีบลดไข้ให้เหอหยูเฟิงไม่อย่างนั้นชีวิตเขาอาจจะตกอยู่ในอันตรายโชคดีที่บนเขามีสมุนไพรที่ช่วยลดไข้ได้ซูหลี่เด็ดมันมาแล้วใช้หินบดให้ละเอียด จากนั้นก็ยัดใส่ปากของเหอหยูเฟิงแล้วให้เขาดื่มน้ำจากบ่อน้ำผู้วิญญาณไปเล็กน้อย ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเหอหยูเฟิงก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นขึ้นมาหากปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีซูหลี่จึงตัดสินใจหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อพักผ่อนในคืนนี้ก่อน เธอวางเหอหยูเฟิงไว้ที่เดิมแล้วเดินสำรวจรอบๆสุดท้ายก็พบถ้ำแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างปลอดภัย ซูหลี่สำรวจภายในถ้ำพบว่ามันมีขนาดพอเหมาะสามารถให้พวกเธอใช้พักค้างคืนและหลบภัยได้ ซูหลี่จึงกลับไปลากเหอหยูเฟิงมาที่ถ้ำ เหนื่อยแทบตายคราวหน้าจะให้เหอหยูเฟิงลดน้ำหนักแน่นอน ทำไมต้องตัวสูงใหญ่ขนาดนี้ ปกติตัวสูงใหญ่ก็ดูเท่แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นภาระอย่างหนึ่งไปแล้ว ซูหลี่ต้องใช้แรงทั้งหมดที่มีถึงจะลากเหอหยูเฟิงมาถึงถ้ำได้พอเข้ามาถึงถ้ำเธอก็เหมือนลูกโป่งที่ลมหมดพอถึงที่เธอก็ทรุดตัวนั่งลงกับพื้นทันที ซูหลี่ยกมือขึ้นดูก็เห็นมือของตัวเองสั่นไม่หยุด หลังจากพักได้สักครู่ซูหลี่ก็ออกไปหาฟืน มื้อเย็นยังไม่มีเธอคิดว่าหากหาเนื้อสัตว์มาได้สักตัวสองตัวมื้อเย็นของเธอคงไม่ต้องกังวลแล้ว ทันใดนั้นกระต่ายขาวน่ารักน่ากินตัวใหญ่ก็มาปรากฏในสายตาของซูหลี่ ดวงตาของซูหลี่สว่างวาบขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นกระต่ายขาวตัวนั้นหากเธอจับกระต่ายตัวนี้ได้มื้อเย็นก็แก้ปัญหาได้แล้วมันช่างเหมือนกับว่าตอนที่เธอกำลังง่วงนอนก็มีคนเอาหมอนมาให้พอดี ขณะที่ซูหลี่กำลังคิดว่าจะจับกระต่ายยังไงดีกระต่ายขาวตัวนั้นก็สังเกตเห็นเธอแล้ว กระต่ายขาวดูเหมือนจะไม่เคยเจอโลกภายนอกมากนักพอมันเห็นซูหลี่มันก็ตกใจจนวิ่งชนต้นไม้มันรู้สึกว่าตาพร่ามัวลิ้นห้อยออกมาแล้วก็ล้มลงกับพื้น ซูหลี่พูดไม่ออก การกระทำแปลกๆที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เธอถึงกับไม่ทันตั้งตัว ซูหลี่เดินเข้าไปหยิบกระต่ายที่สลบไปขึ้นมาเธอชั่งน้ำหนักมันคร่าวๆกระต่ายตัวอ้วนนี้น่าจะหนักประมาณ สามถึงสี่ ชั่งหรือประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง กิโลทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับมีโชคหล่นลงมาจากฟ้า ซูหลี่ไม่กล้าจัดการกระต่ายข้างนอกพื้นที่เพราะกลัวว่ากลิ่นเลือดเล็กน้อยอาจดึงดูดสัตว์ร้ายมาได้การไม่ประมาทย่อมเป็นเรื่องที่ดีเสมอ เธอมองไปรอบๆเพื่อยืนยันว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นก่อนจะเข้าไปในถ้ำของเธอ ทันทีที่เข้าไปในถ้ำความเหนื่อยล้าบนร่างกายของเธอก็หายไปทันทีอาการเจ็บที่ไหล่ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซูหลี่เริ่มด้วยการลอกหนังและหมักกระต่ายอ้วนโชคดีที่เธอเก็บเครื่องปรุงบางอย่างไว้ในช่องว่างมิติซึ่งสามารถใช้ได้ในตอนนี้พอดี หลังจากจัดการกับกระต่ายเสร็จเธอก็ก้มลงดมกลิ่นตัวเองพบว่ากลิ่นเหงื่ออันรุนแรงลอยขึ้นมาจนเธอรู้สึกเหม็นตัวเอง เธอเบือนหน้าไปอย่างรังเกียจคนอ้วนมักจะมีเหงื่อออกง่ายวันนี้เธอทำงานเหนื่อยมาทั้งวันเสื้อผ้าของเธอเปียกแล้วก็แห้งอยู่หลายครั้งกลิ่นบนตัวเธอจึงเหม็นจนไม่สามารถทนได้เมื่อครู่เพราะมัวแต่ยุ่งเลยไม่รู้สึกแต่ตอนนี้พอว่างก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้สามารถทำให้คนเป็นลมได้เลย ซูหลี่นำน้ำพุวิญญาณในช่องว่างมิติมาเติมใส่ถังไม้เธอถอดเสื้อผ้าออกจึงเห็นรอยเลือดบนไหล่ของเธอ ซูหลี่มองไหล่ของตัวเองเมื่อเห็นรอยเลือดเธอก็ไม่ได้แปลกใจเหมือนว่าเธอรู้ล่วงหน้าแล้วว่าไหล่จะเป็นเช่นนี้ เธอแช่ตัวลงในน้ำความเหนื่อยล้าของเธอหายไปในทันที เสื้อผ้าที่เธอสวมวันนี้คงไม่สามารถใส่ต่อไปได้โชคดีที่ก่อนหน้านี้เธอเคยคิดว่าไม่อยากเอาเสื้อผ้าเข้ามาในช่องว่างมิติบ่อยๆเวลามาแช่น้ำเธอเลยทิ้งเสื้อผ้าสองสามชุดไว้ในช่องว่างมิติและวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้ใช้จริงแล้ว ซูหลี่เตรียมสมุนไพรและทานยาไปที่รอยเลือดบนไหล่ความเย็นจากสมุนไพรทำให้เธอรู้สึกเจ็บแปลบจนต้องสูดลมหายใจเข้าลึก ครั้งนี้เธอทุ่มเทเพื่อเหอยูเฟิงมากจริงๆถ้าเขากล้าทำหน้าบึ้งอีกเธอจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ หลังจากทานยาเสร็จซูหลี่ก็ไปดูที่แปลงดินดำพบว่าพริกสุกเต็มที่แล้วเธอจึงใช้พลังจิตเก็บพริกทั้งหมดและปลูกพริกใหม่ลงไปบางส่วน กะหล่ำปลีม่วงที่ปลูกไว้ครั้งก่อนก็กำลังเติบโตได้ดีอีกไม่นานก็คงจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อเธอรวบรวมกะหล่ำปลีม่วงได้เพียงพอก็จะสามารถอัปเกรดร้านค้าเป็นระดับสามได้แต่จากแถบความคืบหน้าตอนนี้ยังต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย บทที่ห้าสิบสองวิกฤตยามค่ำคืน อันที่จริงซูหลี่ตั้งใจจะย่างกระต่ายในช่องว่างมิติของเธอแล้วค่อยออกไปแต่เธอกลัวว่าเหอยูเฟิงจะตื่นขึ้นมาในระหว่างนั้นเลยถือกระต่ายที่หมักเสร็จแล้วออกจากช่องว่างมิติไป เมื่อออกมาเหอยูเฟิงก็ยังคงนอนอยู่ในท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงซูหลี่เดินเข้าไปแต่หน้าผากของเขาพบว่ายังคงร้อนเหมือนเดิมไม่มีวี่แววว่าความร้อนจะลดลงเลย ซูหลี่ไม่แปลกใจกับสิ่งนี้เธอเคยเจอคนไข้หลายคนที่เป็นแบบนี้เมื่อป่วยแล้วจะมีไข้สูงอยู่ระยะหนึ่งการใช้ยาเพียงอย่างเดียวไม่สามารถรักษาได้ต้องอาศัยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและการลดไข้ทางกายภาพช่วย ในสถานการณ์ของเหอยูเฟิงตอนนี้การลดไข้ทางกายภาพเป็นไปไม่ได้คงต้องพึ่งพาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเพื่อรักษาเองเท่านั้น ขณะที่นั่งอยู่ในถ้ำซูหลี่ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเธอเอียงศีรษะมองไปทางปากถ้ำแล้วลุกขึ้นเดินออกไป หินพวกนี้ดีนะซูหลี่พูดพร้อมจ้องมองหินก้อนใหญ่ที่อยู่บนพื้น เธอขนหินทั้งหมดกลับมาแล้วนำมากองปิดปากถ้ำเดิมที่เธอเคยแข่งกับเพื่อนสนิทเพื่อทดสอบว่าใครกองหินได้มั่นคงที่สุดและทุกครั้งเธอก็จะเป็นผู้ชนะเสมอ ซูหลี่มองดูผลงานของตัวเองแล้วตบมืออ้วนๆของเธอพร้อมพูดว่าสำเร็จแล้ว ตอนนี้สามารถอยู่ได้อย่างสบายใจ เมื่อครู่นี้ตอนที่เธอนั่งอยู่ในถ้ำเพิ่งสังเกตเห็นว่าปากถ้ำกว้างมากไม่มีอะไรปิดกั้นเลยตอนกลางคืนในป่าลึกไม่สงบเหมือนตอนกลางวันถ้าไม่เตรียมตัวไว้ดีๆตอนกลางคืนพวกเธออาจกลายเป็นอาหารเย็นของหมาป่าได้ ภายนอกถ้ำตอนนี้มืดสนิทแล้วมีเสียงนกร้องแปลกๆดังมาจากข้างนอกซูหลี่รู้สึกดีใจที่ใช้หินปิดปากถ้ำไว้ก่อน เมื่อความมืดปกคลุมอุณหภูมิในถ้ำลดลงซูหลี่หยิบหินไฟออกมาแล้วจุดฟืนแห้งที่หาไว้ก่อนหน้านี้เมื่อมีเปลวไฟถ้ำก็อบอุ่นขึ้นมาก เหอยูเฟิงยังคงอยู่ในสภาพหลับสนิทซูหลี่จึงนำกระต่ายที่จัดการไว้แล้วมาย่างบนกองไฟ ไม่นานนักกลิ่นหอมของกระต่ายย่างก็ลอยออกมาซูหลีสูดจมูกแรงๆน้ำลายแทบไหลเพราะกลิ่นที่หอมเย้ายวนเกินห้ามใจ ซูหลีหยิบขากระต่ายย่างขึ้นมากินไปพร้อมกับวิจารณ์รสชาติ ขาดน้ำผึ้งไปหน่อยขาดผงยี่หร่าไปนิด ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ก็คงอร่อยกว่านี้ เมื่อกินจนอิ่มแล้วเหอหยูเฟิงก็ยังคงไม่ตื่นซูหลี่จึงเปลี่ยนยาที่แผลของเขาแล้วใช้น้ำพุวิญญาณเช็ดริมฝีปากของเขาให้ชุ่มชื้น หลังจากทำทุกอย่างเสร็จซูหลี่ก็เอนหลังพิงผนังถ้ำแล้วเริ่มหลับตาพักผ่อนเธอต้องเก็บแรงไว้เพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ กลางดึกซูหลี่ได้ยินเสียงหมาป่าหอนมาจากที่ไกลๆ เธออดไม่ได้ที่จะมองไปยังปากถ้ำแล้วพบว่ามีดวงตาสีเขียวหลายคู่กำลังจ้องมองเข้ามาจากรอยแยกที่ปากถ้ำซูหลี่เกือบตกใจจนกระโดดขึ้นมาหมาป่ากลุ่มหนึ่งที่หิวจัดเห็นได้ชัดว่ากำลังพยายามจะเข้ามาในถ้ำเนื่องจากซูหลี่ได้เตรียมการไว้ก่อนหมาป่าจึงถูกกั้นไว้ข้างนอกเข้ามาไม่ได้แต่พวกมันคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพราะภายในถ้ำมีกลิ่นหอมของเนื้อคนโชยออกมาถ้าพวกมันสามารถพุ่งเข้ามาได้ก็คงจะได้กินอาหารดีๆซูหลี่มองดูหมาป่าที่ด้านนอกซึ่งดูท่าจะพยายามเข้ามาแล้วก็อดรู้สึกกลัวไม่ได้เธอไม่แน่ใจว่าตอนที่ปิดปากถ้ำไว้นั้นมั่นคงพอหรือยังถ้าหมาป่าเข้ามาได้พวกเธอก็จบเห่แน่นอน ซูหลี่สามารถหนีเข้าไปในช่องว่างมิติของตัวเองได้แต่เหอหยูเฟิงล่ะจะทำยังไงตอนนี้เขาเป็นคนป่วยและยังหมดสติอยู่อีกทั้งช่องว่างมิตินั้นมีเพียงเธอเท่านั้นที่เข้าไปได้เธอไม่สามารถทิ้งเขาให้โดนหมาป่าฉีกเป็นชิ้นๆได้แน่นอน ซูหลี่คิดอยู่ครู่หนึ่งเธอจำได้ว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งเคยบอกว่าหมาป่ากลัวไฟ พอดีกับที่เธอมีฟืนแห้งอยู่ไม่น้อยซูหลี่จึงจุดไฟที่ปากถ้ำ เมื่อมีแสงไฟหมาป่าที่อยู่รอบปากถ้ำก็ถอยห่างออกไปเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่ยอมจากไปเพราะกลิ่นหอมของเนื้อคนจากในถ้ำนั้นเย้ายวนมาก ซูหลี่ไม่กล้าประมาทเธอเติมฟืนลงในกองไฟอยู่ตลอดเวลากลัวว่าไฟจะดับและหมาป่าจะพุ่งเข้ามา เธอรู้สึกง่วงมากเปลือกตาหนักและหาวอยู่ตลอดแต่เธอก็ไม่สามารถหลับได้ แย่แล้วฟืนแห้งที่เก็บมาเมื่อวานเหลือไม่มากแล้ว ซูหลี่นึกขึ้นได้ว่ามีก้านต้นพริกอยู่ในช่องว่างมิติของเธอเธอจึงเข้าไปเอามาใช้ ตลอดทั้งคืนซูหลี่อยู่ในสภาพตื่นตระหนกสุดๆดวงตาเบิกกว้างไม่ต่างจากกระดิ่งทองกลัวว่าถ้าหลับไปเพียงนิดหมาป่าจะพุ่งเข้ามาและกินพวกเธอทั้งสอง เวลาค่อยๆผ่านไปจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อแสงแดดสาดส่องมาที่ใบหน้าของซูหลี่เธอก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกหมาป่าที่อยู่นอกถ้ำคงไปแล้วสินะเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ซูหลี่มองผ่านช่องแคบๆที่ปากถ้ำและพบว่าหมาป่าที่เคยอยู่ที่นั่นเมื่อคืนได้หายไปหมดแล้ว เมื่อคืนช่างเป็นคืนที่น่าหวาดเสียวเสียจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอคงจะถ่ายวิดีโอสั้นๆแล้วโพสต์ลงในโซเชียลแน่นอน ซูหลี่เอื้อมมือไปฝึ่งหน้าผากของเหยพบว่าอุณหภูมิลดลงมากแล้วเธอเปลี่ยนยาที่แผลให้เขาอีกครั้ง ข้าเป็นอะไรไปเหยหยูเฟิงลืมตาขึ้นมาและนวดขมับเบาๆ พี่ชายเจ้าตื่นแล้วถ้าเจ้าไม่ตื่น พวกเราคงจบเหกันแน่ๆซูหลี่ดีใจมากจนแทบจะลุกขึ้นเต้นด้วยความดีใจเมื่อเห็นเหอหยูเฟิงตื่นขึ้นมา เหอยูเฟิงมองดูซูหลี่ที่แสดงความดีใจจนเกินเหตุอย่างงุนงงเขาแค่หลับไปทำไมนางถึงดูเหมือนเพิ่งผ่านความเป็นความตายมากัน ซูหลี่อธิบายหลังจากที่เจ้าหมดสติไป พวกเราก็หลงทาง หลงทาง เหอยูเฟิงเงยหน้ามองสภาพแวดล้อมรอบๆพวกเขาตอนนี้อยู่ในถ้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เขาหลับ เดี๋ยวนะซูหลี่บอกว่าเขาหมดสติไป เหอยูเฟิงคิดว่าเมื่อครู่ซูหลี่บอกว่าเขาหมดสติไป ข้าสลบไปนานแค่ไหนแล้วเหอยูเฟิงถาม ซูหลี่ชูนิ้วหนึ่งขึ้นแล้วตอบว่าหนึ่งคืน เหอยูเฟิงฟังคำพูดของซูหลี่อย่างประหลาดใจและเอ่ยถามว่า เมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่หรือไม่ ซูหลี่ได้ยินคำถามนั้นก็กลอกตาแล้วกล่าวว่าพวกเราเกือบถูกหมาป่ากิน เมื่อซูหลี่อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหอยูเฟิงก็เริ่มเข้าใจเขาจำถ้ำนี้ได้เพราะเคยพักอยู่ที่นี่มาก่อน ซูหลี่หันมาถามเหอยูเฟิงว่าเจ้าจำทางได้หรือไม่ ตอนนี้ความหวังทั้งหมดขึ้นอยู่กับเหอยูเฟิงถ้าเขาจำทางไม่ได้พวกเธอคงซวยแน่ เหอยูเฟิงพยักหน้าแล้วตอบว่าจำได้ งั้นก็ดีซูหลี่ถอนหายใจด้วยความโล่ง อก เธออุ่นเนื้อกระต่ายที่เหลือจากเมื่อวานและแบ่งให้เหอยูเฟิงจากนั้นก็เอาลูกท้อที่ล้างสะอาดแล้วออกมาซึ่งทั้งหมดนี้เป็นอาหารเช้าของพวกเธอในวันนี้ ซูหลี่พูดว่ากินให้อิ่มแล้วเราจะได้ลงเขายิ่งถึงบ้านเร็วก็ยิ่งปลอดภัยจะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก เธอไม่อยากค้างคืนบนภูเขาอีกแล้วเพราะมันมืดและมีหมาป่ามากมาย เหอยูเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยเป็นสัญญาณว่าเข้าใจแล้วเขายังบอกอีกว่า วันนี้คงต้องรบกวนเจ้าให้ลากข้าลงเขาอีก เขาลองขยับตัวดูแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถขยับได้ตอนนี้เขาเริ่มกังวลว่าตนเองอาจจะพิการแล้วก็ได้ บทที่ห้าสิบสามลงจากภูเขาได้สำเร็จ ซูหลี่วางเถาวัลย์ไว้บนไหล่ของเธอแล้วลากเหอยูเฟิงลงจากภูเขา เดินไปทางตะวันออกตลอดทางเหอยูเฟิงนอนอยู่บนแผ่นเลื่อนและบอกทางให้ซูหลี่ เมื่อเหอยูเฟิงบอกทางให้ซูหลี่ก็เลิกทำเครื่องหมายตามทางแล้วเพราะทำไปก็ไม่มีประโยชน์และยังเปลืองแรงอีกด้วย ลากมาได้สักพักซูหลี่ก็เหนื่อยจนหายใจแทบไม่ทันเหอยูเฟิงนี่ไม่รู้ไปกินอะไรมาถึงได้หนักขนาดนี้ พักสักหน่อยเถอะเหอยูเฟิงพูด ซูหลี่พิงใต้ต้นไม้แต่เธอก็ไม่ได้พักนานนักเพราะใกล้จะค่ำแล้วถ้าเธอไม่สามารถออกจากป่าได้ก่อนค่ำพวกเธอก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้น เหอยูเฟิงมองดูซูหลี่ที่กำลังลากเขาไปข้างหน้าอย่างขยันขันแข็งในใจของเขาก็รู้สึกแปลกๆเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้ไม่เคยสนใจว่าเขาจะเป็นหรือตายถ้าเขาตายไปนางก็คงจะจุดประทัดฉลองเสียด้วยซ้ำ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงเชิงเขาท้องฟ้าก็มืดสนิทโชคดีที่บ้านของพวกเขาอยู่ที่เชิงเขาซูหลี่รู้สึกว่าการอาศัยอยู่ที่เชิงเขานั้นเป็นการเลือกที่ไม่เลวเลย เหอยูเฟิงเงยหน้ามองไปทางบ้านของพวกเขาแม้จะมืดมิดจนมองไม่เห็นอะไรแต่เขาก็รู้สึกสบายใจอย่างยิ่ง สองพี่น้องเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่กำลังรออยู่ที่ปากทางใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวลหากเฉินเซียงไม่ห้ามไว้พวกเขาคงวิ่งขึ้นภูเขาไปแล้ว เฉินเซียงพูดเกลี้ยกล่อมพวกเขาว่า กลับบ้านกันก่อนดีหรือไม่บางทีท่านพ่อท่านแม่ของพวกเจ้าอาจจะกลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้ เมื่อวันซูหลี่ได้ฝากเด็กทั้งสองไว้กับนางบอกว่าจะขึ้นเขาไปหาเหอยูเฟิงอันที่จริงนางไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะเหอยูเฟิงไปล่าสัตว์บนภูเขามานานแล้วเขามีประสบการณ์เพียงพอที่ไม่ต้องการให้ซูหลี่ไปหาเขา ซูหลี่คงอยากจะไปเที่ยวเล่นแต่ไม่สามารถพาเด็กๆไปได้ นางจึงอ้างเหตุผลบางอย่างและทิ้งเด็กๆไว้กับตน น่าสงสารเด็กสองคนนี้ที่ยังคิดว่าท่านแม่ของพวกเขาขึ้นเขาไปตามหาท่านพ่อของพวกเขาอยู่ เหอชิงมู่ส่ายหัวอย่างแรงไม่ข้าไม่กลับข้าจะรอท่านพ่อท่านแม่อยู่ที่นี่ เฉินเซียงมองไปที่เหอชิงเหยาในความทรงจำของนางเหอชิงเหยาผู้เป็นพี่ชายมักจะเป็นเด็กที่มีเหตุผลมากกว่าเหอชิงมู่ที่เป็นน้องชายเสมอ ตอนที่เหอชิงมู่ทำอะไรซนๆเหอชิงเหยาก็จะคอยห้ามปรามและช่วยงานในบ้าน แต่ครั้งนี้เฉินเซียงก็ต้องผิดหวังเพราะเหอชิงเหยาก็ไม่มีท่าทีว่าจะกลับไปเช่นกัน เฉินเซียงดันบุตรชายของนางไปข้างหน้าแล้วกล่าวว่าเจ้าไปพูดกับน้องทั้งสองหน่อยสิพวกเขาอายุพอๆกับเจ้าถ้าเจ้าพูดพวกเขาน่าจะฟังเจ้า นางอายุมากแล้วการสื่อสารไม่ค่อยราบรื่นแต่บุตรชายของนางที่อายุพอๆกับพวกเขาน่าจะพูดคุยได้ง่ายกว่า เหอหมิงซานกล่าวว่าข้าจะลองดูขอรับ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากพูดเช่นกันเพราะเขาก็พยายามพูดแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลท่านแม่ของเขาทำไมถึงยังไม่ยอมแพ้กันนะ เหอหมิงซานพยายามพูดกับพวกเขาอีกครั้งแต่เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ก็ยังไม่แสดงท่าทีว่าจะเปลี่ยนใจเลย พี่หมิงซานพี่กลับไปก่อนเถอะพวกเราจะรอท่านพ่อท่านแม่กลับมาที่นี่เหอชิงเหยาพูด ในขณะนั้นเหอชิงเหยารู้สึกว่าตัวเองคิดผิดพวกเขาไม่ควรปล่อยให้ซูหลี่ออกไปตามหาเหอหยูเฟิง ตอนนี้ไม่เพียงแต่ท่านพ่อไม่กลับมาแต่ท่านแม่ก็หายไปด้วย ถ้าท่านพ่อท่านแม่ไม่กลับมาพวกเขาก็จะกลายเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแม่เหอชิงเหยายิ่งคิดก็ยิ่งกลัวน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ส่วนเหอชิงมู่ไม่ได้คิดอะไรมากมายแค่คิดถึงท่านพ่อกับท่านแม่อย่างเดียว แม้ว่าซูหลี่จะไม่เคยดูแลพวกเขาอย่างดีมาก่อนแต่นางก็ไม่เคยทิ้งพวกเขาให้อยู่บ้านตามลำพังข้ามคืน ท่านพี่ ท่านพ่อท่านแม่จะกลับมาเมื่อไหร่เหอชิงมู่ถาม เหอชิงเหยามองน้องชายของเขาและตอบว่าอีกไม่นานท่านแม่จะต้องพาท่านพ่อกลับมา ขณะนั้นเองซูหลี่ก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของพวกเขา ท่านแม่ท่านแม่กลับมาแล้วเหอชิงมู่เห็นเงาของซูหลี่ก็แทบจะกระโดดดีใจ ซูหลี่ก็เห็นพวกเขาเช่นกันและโบกมือให้ ชิงเหยาชิงมู่ เหอชิงมู่กระโดดโลดเต้นด้วยความตื่นเต้นท่านพี่ท่านแม่กลับมาแล้วจริงๆเฉินเซียงเห็นเงาของซูหลี่ก็โล่งใจหากซูหลี่ไม่กลับมาเด็กสองคนนี้ก็คงจะยืนเฝ้าอยู่ที่นี่ไม่ยอมกลับบ้านแน่ๆ ท่านแม่ ในที่สุดท่านแม่ก็กลับมาเหอชิงมู่วิ่งเข้าไปหาซูหลี่แล้วกอดนางไว้แน่น ซูหลี่รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยและกล่าว เกิดอะไรขึ้นกันแม่แค่ไปข้างนอกแค่วันเดียวทำไมพวกเจ้าถึงทำเหมือนว่าไม่ได้เจอแม่มานานแล้วอย่างนั้นล่ะ เหอชิงมู่คลอเคลียอยู่กับซูหลี่และพูดว่าข้ารู้สึกว่าท่านแม่ออกไปนานมากแล้ว เหอชิงเหยามองดูคนที่นอนอยู่บนพื้นอย่างไม่แน่ใจแล้วเรียกเบาๆว่าท่านพ่อ คนที่นอนอยู่บนพื้นมีเคราครึ้มและผอมลงไปมาก ซึ่งต่างจากเหอยูเฟิงในสภาพปกตินัก ต้าหูเหอยูเฟิงยื่นมือไปหาเหอชิงเหยา ซูหลี่ได้ยินชื่อต้าหูก็รู้สึกใจหายเพราะเธอลืมบอกเหอยูเฟิงว่าเธอได้เปลี่ยนชื่อให้ลูกไปแล้ว เออ ซูหลี่ตั้งใจจะบอกเหอยูเฟิงเรื่องการเปลี่ยนชื่อลูกๆแต่ก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่ที่เหมาะจะพูดจึงหยุดพูดกลางคัน ท่านพ่อเหอชิงมู่ก็หันสายตามองไปทางเหอยูเฟิงเช่นกัน เมื่อครู่ความสนใจของเหอชิงมู่พุ่งไปที่ซูหลี่อย่างเดียวและด้วยความที่ท้องฟ้ามืดมากเขาจึงไม่ทันสังเกตเห็นเหอยูเฟิงที่นอนอยู่บนพื้น เออหูนี่พ่อเองเหอยูเฟิงยิ้มแห้งๆให้เหอชิงมู่ ท่านพ่อท่านเป็นอะไรไปหรือ เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่พากันจับมือของเหอยูเฟิงด้วยความกังวลน้ำตาคลอเบ้า เหอยูเฟิงเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความห่วงใยของลูกๆก็พูดว่าไม่เป็นไรพ่อแค่หกล้มเดี๋ยวพักสักสองสามวันก็หายแล้ว เหอชิงมู่ถามด้วยความไร้เดียงสาจริงหรือ เหอยูเฟิงพยักหน้าแน่นอนถ้าไม่เชื่อก็ถามท่านแม่ของพวกเจ้าสิ สองหนูน้อยจึงหันไปหาซูหลี่เพื่อขอคำยืนยัน ซูหลี่ลูบหัวพวกเขาแล้วกล่าวว่าไม่ต้องห่วงหรอก ท่านพ่อของพวกเจ้ากลับไปนอนพักสักสองสามวันก็หายแล้ว ในใจของซูหลี่นั้นคิดว่าถ้าเธออยู่ด้วยหลักก็จะไม่มีวันให้เหอยูเฟิงกลายเป็นคนพิการเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเธอที่เคยถูกขนานนามว่าหมอเทวดาน้อยจะมีประโยชน์อะไรล่ะ เอาล่ะเธอคิดไปไกลแล้ว เฉินเซียงมองไปที่เหอยูเฟิงที่นอนอยู่บนพื้นด้วยความสงสัยนางคิดว่าอาการบาดเจ็บของเหอยูเฟิงไม่น่าจะเบาอย่างที่พวกเขาบอกอาจจะต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ นางมองซูหลี่ด้วยสายตาสงสารหากเหอยูเฟิงไม่สามารถลุกขึ้นมาได้จริงๆซูหลี่ก็คงน่าสงสารอย่างมาก ซูหลี่รู้สึกได้ถึงสายตาของเฉินเซียงจึงส่งสายตาถามกลับว่ามีอะไรหรือเปล่า เฉินเซียงยิ้มแล้วพูดว่าน้องสะใภ้ เจ้าเองก็คงเหนื่อยมากแล้วให้ข้าช่วยพาพวกเจ้ากลับบ้านเถอะ ซูหลี่พยักหน้าตอบว่าขอบคุณมาก ด้วยความช่วยเหลือจากเฉินเซียงทำให้ซูหลี่เหนื่อยน้อยลงมาก ที่ตีนเขามีบ้านอยู่ไม่กี่หลังคนอื่นๆที่ได้ยินเสียงเอะอะจึงพากันออกมาดูเมื่อเห็นเหอยูเฟิงถูกลากกลับมาพวกเขาก็มีความคิดแตกต่างกันออกไป เมื่อก่อนเหอยูเฟิงล่าสัตว์เก่งจึงทำให้หลายคนอิจฉาแต่ตอนนี้เหอยูเฟิงล้มป่วยพวกเขากลับรู้สึกสะใจอยู่ในใจ เกิดอะไรขึ้นหรือมีคนสงสัยและเดินเข้ามาถาม